สามสองหนึ่ง let's go มาดิ มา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  ฮะ นะ นะแต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้แพ้เว้ยตอนนี้จะเพิ่มกำลังเสริมเจ้าตัวนี้นะนะเราถึงจะทำการติดอาวุธให้มันมาเพิ่มเว้ย อืมเยอะ ผมจะติดแขนเทียมของเจ้าตัวนี้จะใช้แขนกระดูกแล้วนะติดแขนเทียม นี่ ติดแขนเทียมอีกอันนึง นี่ วันนี้เจอแขนเทียมนี่แน่ แต่ไม่มันแขนเทียมเฉยมันไม่มันไม่สนุกไง ถ้าเกิดแขนเทียมเฉยแล้วเนี่ยเราก็ต้องติด แขนเทียมไม่ใช่แขนเทียมเฉย มันจะไม่สนุกใช่ไหม เดี๋ยวผมหานี่ก่อนเดี๋ยว หาเจอเดี๋ยวผมจะ อันนี้จะหนาวนะ หาเจอสีส้ม เจอแล้วนะฮะก็คือเจ้ตัวนี้ชนะเว้ย ไหนวะเนี่ย คือมันยากอ่ะไม่เลยง่ายนะ จะหากันเจอ เกมนี้ เล่นยากเหมือนกันนะ เจอเจอแล้วนี่ นะหนามนี่นะฮะผมจะเลือกเป็นหนามสี ทองแล้วกันนะ ซึ่งหนามคือหนามอะไรหมายถึงก็คือแบบจะเป็นหนามติดอยู่ไม่ใช่เอาเป็น หนามควีจะวีคูณหรือหนามนี้แล้วกัน ลูกคืออะไรเหมือนกันนะลองจะให้จะมาชนะแพ้อยู่นะตีเข้าไปอีกโอ้ย โอ้ยไอ้นี่มันไม่ชนะก็บ้าแล้ว ขอบุก ขอบุกขอบุกขอตีเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ค้างกว่าจะแพ้อุ้ยไม่ชนะไปอีกวันนี้ค้างก็ตีเตี้ยวไปจิ้มจิ้มจิ้มเลยนะจิ้มเลยจิ้มเลยนะเข้าไปเลียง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 ตัวนี้เลือกที่ไม่เชียงเลย ตุ้ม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 ยัดเข้าไปได้ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ไม่ช้าจะแพ้แล้วอ้าว my god มาแล้ว นะแต่ช้างเนี่ยผมจะเอาให้มันช้าง โอเค B S ใช่ไหมโอเค R R B S นะ A R P S โอเค เกมนี้จะเป็นเกมในแนวที่เราจะต้องกันเอาสัตว์ประหลาดมาต่อสู้กันแบบ battle นะเหมือนเบบีดอ่ะคุณเคยเล่นไหมซึ่งก็คือ battle ก็หมายถึงแบบว่าชนกันแบบเนี้ยโอเคไหม นะโดยทุกนี้นะจะมาเล่นคอนเทนต์หนึ่งนะที่ผมอยากเล่นมานานมากนะ คอนเทนต์นี้ก็คือ คอนเทนต์นี้ก็คือแบบ เจ้าตัวอะไรไปสู้กับทีเล็ก เรียนนี้ผมอยากลองมากๆนะฮะ ลุยกันในแรกครับผมตัวหลักที่ผมจะเสกครับคือเจ้าทีเล็กนี่ ทีเล็กก็คือเจ้าตัวตัวใหญ่ๆนั่นแหละ นะ ทีเล็ก นะเริ่มนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืมเนี่ยเจอแล้วทีเล็ก ทีเล็กทีเล็กเอาสีอะไรดีเอาสีนี้เลย แล้วก็ตัดอะไรนะ นี่อูสองตัวเดียวพอแล้วก็ฝั่งหนึ่งนะเราไปฝั่งนี้ฮะแล้วก็เอาสีแดงโอเคถึงเวลา ตัวแรกผมจะเอาตัวแบบนี้หมวดบัตล็อกแฟนตาซีไม่ได้อะเอาปัตล็อกผีก่อนตัวแรกที่ผมจะลองมาสู้กับเจ้าตัวนี้นะครับคือเจ้าตัวโครงกระดูก นะ มาเดี่ยวแล้วจะไม่ได้ครับต้องมาเยอะๆมาแบบแน่นๆอะ มามามานี่ ประมาณนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเครื่องแหลกสามสองหนึ่ง let's go ไป ไป let's go let's go อ่าไปโจมตีโจมตีโจมตี What the fuck อุ้ยหมุนหมุนหมุนกระชากกระชากหนูอุ้ยอุ้ยเหมือนจะแพ้เหมือนจะแพ้เหมือนจะแพ้ทีเล็กเหมือนจะแพ้อุ้ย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 เลือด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 สุดเท่อุ้ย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 กระชากเนี่ยอุ้ยปัดปัดปัดตายแล้วมั้งเนี่ยอุ้ยอุ้ยกระชากอุ้ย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 กำลังวิ่งกำลังวิ่งเออคุณชายสู้จนตัวตาย ตายจริงสมชื่อไหมนะ ร้อย ต่อไป ผมจะเอาตัวคนหัวขาดมาจัดการเจ้าตัวทีเล็กตัวนี้ ตัวเดียวน่าจะไม่พอครับสามตัวไปเลย เออมาลุยกันเลยอย่าอุ้ยกัดกัดกระชากเนี่ยอุ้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 ยโจมตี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 ว่าตัวฟ้ายิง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 ขับขยื่นขยื่นขยื่นดี ขยื่นมาสู้เดมาสู้เดจะลึกตายเรียบร้อย ใช้แค่มันกลางจริงนะ ใช้กับตัวเลยก็ไม่ชนะเลย นะ นะ ตัวหนึ่งที่ชนะไปเรียบร้อยแล้ว ตัวต่อไปที่ผมจะมาปะทะด้วยก็คือเจ้าตัวช้างติดอาวุธ ตุ่มเรียบร้อยสามสองหนึ่ง let's go ตอนนี้ทีเล็กมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้ช้างติดอาวุธนี่เร่งแล้วทีเล็กก็เดินมาทีเดินมาโอ้ยมาขับขับหัว เหมือนทรงเหมือนทีเล็กจะชนะไงไม่รู้อะใช่ไหมโอ้โหคาบคาบคาบไม่ปล่อยด้วยนะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเครื่องไม่คาบขาดนะฮะอุ้ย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 ตัวนี้มีสิทธิ์ที่ช้างติดอาวุธจะชนะด้วยนะ ไม่ไม่ไม่มีแล้วแหละ ใครอยากเล่นเวิร์กช็อป อาร์ พี เอส พวกไอ้ท่าทีวีแมนเนี่ยเล่นมานะไปไปไป let's go let's go เออ let's go yeah ขนาบกระเคลือดขนาบกระเคลือดเลือดเลือดเลือดจระแม อือตัวนี้อุ้ยทำไมตอนนี้ทีเล็กเหมือนจะแพ้ไงไม่รู้อะคือเหมือนทีเล็กเขายืนให้เราตีอะทีเล็กเขาตีอยู่ใช่ไหมเขาไม่กัดเลยอุ้ย อ่อนให้หรือเปล่ามันหนีอะทำไมทีเล็กมันหนีวะเอ้าวันนี้มันก็แพ้สิเอ้าเอ้ามันมองไม่เห็นเหรอไม่รู้อะแต่ตอนนี้ก็น่าจะตายแล้วมั้ง เรียบร้อย ทีเล็กเดินวนอยู่ตั้งนานไม่ไม่โจมตีสักทีก็สงสัยอยู่นะอะไรก็ไม่รู้ เดินเออ ต่อไปจะเป็นโผคนมากดีกว่า ผมจะเอาเจ้าทหารแล้วกันไม่ใช่ทหารเอาเจ้าตัว ไอ้ นักลูกซองอันตรายตัวนี้แล้วกัน เอาเยอะๆไปเลยสักสิบตัว นี่ห้าตัว สองสามสี่ห้า ตอนนี้เนี่ยก็สิบครบสิบตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะสามสองหนึ่ง let's go ทีเล็กจะชนะคนยิงลูกซองหรือเปล่าอืมเลือดเลือดทีเล็กลดเยอะเลย โอ้โหทีเล็กจะแพ้ว่ะใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่แค่แค่ยิงชุดเดียวก็แค่ทีเล็กลดแล้วอ่ะอ่าเรียบร้อย ทีเล็กที่มันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะฮะ แต่ทีเล็กไม่ยอมไงทีเล็กไม่ยอมนะ ทีเล็กไม่ยอมนะฮะกลัวแพ้นะฮะทีเล็กเนี่ย นะทีเล็กกลัวแพ้นะฮะ ทีมหนึ่งนะฮะแล้วก็ฝั่ง หน้าไปฝั่งฝั่งฝั่ง อีกเวลานะทีเล็กนั้นได้เรียกพวกของตัวเองมานะ ตุ่มเรียบร้อย อีกหนึ่งตัวตุ่มมาทีเล็กนั้นเรียกมาสามตัวเลยนะครับบัดทีนี้โอ้ยคนน่าจะไม่รอดนะโอ้โห สามตัวเลยนะไม่ได้ตัวเดียวนะคนละสีนะโอ้ยอุ้ยโอ้ยพวกทีเล็กนี่โคตรโหดอ่ะ อืม อ่าแบบนี้ค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อย นี่แหละศักดิ์ศรีของทีเล็กนะฮะ ทีเล็กศักดิ์ศรีของทีเล็กก็คือ เป็นกลุ่มหมู่คณะเลยนะ เนี่ยคือศักดิ์ศรีของทีเล็ก ทีเล็กทีเล็ก อยากลองอ่ะคือแบบผมจะลองเอาตัวแบบเอาเจ้าตัวที่เจ็ดสิบบาทตัวเนี้ยมาเยอะๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาแบบมาเยอะๆอืมอืม เอามาเยอะๆอ่ะเอามาเยอะๆแบบ เยอะแน่นๆอ่ะอ่ะมาเลยหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก แค่ห้าตัวก็พอเครื่องจะแหลกแหลกแล้ว มาลุยห้าตัวกับทีเล็กสองสามตัว นะโอ้โหโอ้โหโจมตีโจมตีโจมตีตอนนี้ทีเล็กกำลังกัดทีเล็กกำลังกัดคอนเทนต์นี่ดูมันมาก คนนี้ที่ดูมันมากอืออือโอ้โจมตีโจมตีครับผมเอ้ยโอ้ยเฮ้ยเย้เฮ้ยเย้เฮ้ยตอนนี้มาทีเล็กกัดไม่เข้าฮะ ฮะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวน่าจะนานไป เดี๋ยวผมจะลบทัวร์ตรงนี้หมดทิ้งไปหมด ทิ้งพวกนี้ด้วยนะ ผมจะมาทำนะครับแล้วผมจะทำการเดี๋ยวตัวหนึ่งไว้ไม่โอเค ผมได้การโหลดเวิร์กช็อปตัวหนึ่งมาที่เป็นทีเล็กเหมือนกันตัวนี้เลย ดิที่เหลือสร้างเองไม่เกี่ยวอันนี้นะตัวนี้มันลงมาจากเวิร์กช็อปไปอ่าประมาณนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เพลย์ล่ะ นี่นี่ตัวนี้มันเป็นทีเล็กอะไรก็ไม่รู้แบบผสมผสานน่ะ นี่ผมลงมาจากเวิร์กช็อปนะดูกันว่ามันจะเทพหรือเปล่าไปลุยอ่ะ เอาอะไรอ๋อมันเท่ากันมันต้องไปทีมสอง ทีมหนึ่งเอาใช่ไหมอ่านี่ทีเล็กผสมผสานผมลงมาจากเวิร์กช็อปนะไปลุย ยากำลังบินชวิงชวิงชวิงช้างชีอู้ยโหดกว่าโหดกว่าชีเล็กปกติสิบห้าเท่าโอ้โหโอ้โหโจมตีโจมตีโอ้โหโอ้โห อุ้ยตัวเดียวเหมือนสามตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวเดียวมันสามตัว เอ้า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 อุ้ยตัวนี้โหดอะโหดมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหขนาดหน้ามีหนามเอาดีไหม มามามา มาลุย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 อ้าอ้าเฉียดเฉียดเออเออเออ เรียบร้อยอุ้ยโดนแทงโดนแทงเออเอ้ยอุ้ยอุ้ยโดยเรียบร้อย ทีเล็กชนะเกมนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย นะ
ดูคลิปพิเศษท้ายคลิปหรือเปล่า นี่คือคลิปพิเศษนะที่ทุกคนดูมาเรียบร้อยแล้วมาดูคลิปรวม episode ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนี่คือคลิปพิเศษอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นคลิปปัจจุบันนะครับไม่ใช่คลิปรวมนะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ ลุยกันเลยนะฮะแรกเลยโหมด sandbox นะเลยเลย แล้วใน part นี้เนี่ยจะมีการนี่คือ part ที่หกนะครับอาจจะในคลิป episode นี้นะฮะ บอกไว้ก่อนมาลุยกัน ซึ่งในศึกครั้งนี้เนี่ยเราจะเล่นตัวจากัวฮะตัวจากัว ไม่ใช่มันคือตัว มังกรไอ้อันนั้นแหละแต่เราจะมาปะทะให้มันเยอะกว่าเดิมเว้ยอ่าสนใจไหมล่ะ นะตรงหน้าสุดแล้วแหละนะปานนี้มาแล้วเนี่ย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมจะทำอะไรสักอย่างที่ทุกคนไม่คาดฝันเลยในการเลือกตัวตัวโหดนี่คือสามตัวนะที่ผมไปจากเวิร์กช็อปใช่ไหม ผมจะเอาทั้งสามตัวเนี่ยมาวางไว้ เอาตัวไหนก็ไม่รู้วางไว้ก่อนโอเคอ้าอ้าว เติม เออหลุดไปก่อน นี่คือตัวทีเล็กคุณเจ้าตัวที่ผมไปจากเวิร์กช็อปเนี่ยมาเล่นแล้วก็ตัวธรรมดาอีกด้วยนะนี่คือเจ้าทีเล็ก ทีเล็กจีเล็กนะ จะมาปะทะกับตัวที่ผมหลุดไปจากเวิร์กช็อปอีกตัวหนึ่งนะฮะ อืมไม่ใช่ละไม่ใช่เอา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 ไม่บุมเอาเอา ต้องเปลี่ยนมันทีมสองก่อนบัดโถอ่ะทีเล็กบอกว่านะเราจะชนะมันให้ได้นะถามว่าคือตัวไหนครับ ครับนี่ครับอุ้ย ทีเล็กตายแน่นอนปัดนี้ อืมพร้อมเป็นทหารของข้าได้ยัง ทีเล็กว่าไม่พร้อมนะฮะสามสองหนึ่ง let's go b baby ตัวนี้อุ้ยบีบบีบบีบโจมตีโจมตีอุ้ยบีบกว้างชิงช่างชิงช่างชิงโลดิ้งดิ้งดิ้งบงบังจิงกังกุงจิง จิงบงบังกุงบัง แต่เวลามันน่าจะไม่พอครับนะงั้นก็ นี่คือศึกเดียวแล้วกัน นะ อันนี้ยังไม่ถึงเป็น อี พี ที่หกนะมันก็มาขอ อี พี ที่หกนะเอา อี พี ที่หกเจอกันครับ ไม่ใช่ที่ ที่ผิดช่องนะอย่าเพิ่งผิดช่องนี้อะไรอ่าเรียบร้อยใต้ คลิปนี้แค่นี้แหละ อ่ะแป๊บเดียวครึ่งหนึ่งขอ อี พี ที่หกนะ